ตัวนี้รีดยากมากเลย แต่วันนี้จะมาแกะกล่องเตารีดไอน้ำนะคะของ เสี่ยวมี่ Deerma เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคู่มือ เล็กๆ <laughs> แต่ว่าเป็นภาษา นี่เป็นภาษาจีนนะคะ มันจะอ่านไม่ออก <laughs> นี่ก็เป็นคู่มือนะคะ ก็ต่อมาก็คือ ในกล่องก็จะมี เป็น ก็จะเป็นกล่องสีขาวๆนะคะ ก็เปิดมาชึ้ง โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ แพ็กเกจ ในนี้ก็จะประกอบด้วย ตัวเตารีดไอน้ำนะคะ Y ก็คือตัวนี้ เตารีดไอน้ำ ก็ตัวนี้จะเป็นหัวพ่นมันนะคะ ก็นี่น่าจะเป็นที่จับ ก็จะมี กระบอกตวงน้ำ แล้วก็มีแปรง ตัวนี้นะคะ แปรงตัวนี้น่าจะใส่อยู่ข้างหน้า แบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบ ที่จับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็คือมีกล่องบรรจุ น่ารักน่ารักหนึ่งกล่อง แล้วก็ข้างในก็จะมีเครื่องเตารีดตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระบอกกระบอกตวงน้ำ ก็จะมีแปรงตัวนี้ให้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่า เวลาใช้งานจริงจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ อ๋อ และปลั๊กตัวนี้นะคะ มันจะเสียบของที่ไทยไม่ได้ เพราะว่ามันน่าจะทำให้เหมาะสมกับที่จีนนะคะ ก็จะมีตัวนี้ที่ได้แถมมาจากร้านนะคะ ก็คือตัวเสียบตัวนี้ เตาเสียบตัวนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เปลี่ยนหัวปลั๊กตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีพลาสติกตัวนี้ออกแล้วก็นี่นะคะ ก็ เสียบเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาตวงน้ำเพื่อมาใส่ ตรงกระบอกเพื่อพ่นเป็นไอน้ำกันนะคะ อืม นี่ใช้ถ้วยตวงที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ก็พอประมาณชึ้ง แล้วเราก็วางไว้ก่อน ก็เปิดฝาตรงนี้นะคะ จะมีจุกอยู่ ตรงนี้ก็บิด แล้วเราก็มาเทน้ำใส่กันนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดฝา เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มันจะมีหัวแปรงตัวนี้นะคะ ซึ่งอาจจะช่วยเรื่อง พ่นน้ำกับปัด ปัดพวก แบบเศษอะไรที่ติดผ้าได้นะคะ แล้วก็ วางเดี๋ยวนะ ไม่เหมือนกันทั้งสองด้าน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่ได้อ๋อใส่ผิดด้าน <laughs> เดี๋ยวนะคะ โอเค โอเค มันจะมีคึกของมัน มันจะมีที่เกาะของมันอยู่นะคะ ปึ๊บ โอเค ใส่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทดลองใช้เครื่องตัวนี้ค่ะ เตารีดไอน้ำตัวนี้ ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กดตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองเตารีดไอน้ำตัวนี้กันนะคะ ก็คือเมื่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มันจะขึ้นสีแดง ถ้าขึ้นสีแดงเสร็จนะคะ สักพักหนึ่งถ้ามันได้ที่มันก็จะมีละอองน้ำออก โดยที่เราจะทดสอบก็คือกดตัวนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแสดงว่าร้อนได้ที่ เนื่องจากมีไอน้ำออก เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะคะ ว่า อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นชุดผ้าฝ้าย สังเกตดูว่าอาจจะ เรียบ ยากนิดนึงนะคะ ในจุดที่แบบเป็นรอยยับจริงๆ ก็เรียบขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ แต่สำหรับจุดที่แบบ เป็นรอยยับอาจจะต้องแบบ ย้ำหลายๆทีหน่อยนะคะ น่าจะเหมาะกับผ้าที่แบบไม่หนามากนะคะ ถ้าเราหยุดเราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอ้น้ำก็จะหยุด แล้วเราก็ อาจจะ อันนี้หลังจากรีดได้ประมาณสักสองนาทีนะคะ ก็ต้องรีดขึ้นรีดลง แล้วก็ต้องคอยสังเกตน้ำนะคะว่า ปริมาณน้ำใน กระบอกเราลดลงหรือเปล่า ถ้าลดลงก็ต้องเติมเรื่อยๆนะคะ ก็ ก็ค่อนข้างเรียบในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า จุดที่อย่างเงี้ยที่เป็นรอยยับเยอะๆก็อาจจะต้องย้ำหลายๆทีหน่อย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาอีกข้างนึงนะคะ สำหรับเตารีดไอน้ำตัวนี้นะคะ ซื้อมาตอนนั้นในราคา หกร้อยกับอีกสิบแปดบาทนะคะ แต่ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ โอเค สำหรับผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างบาง ก็อาจจะรีดง่ายหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกับผ้าที่มีความหนาขึ้นนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือก่อนรีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าใช้เครื่องนี้นี่เหมือนจะรีดยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้รีดยากนะคะ ยากจริงๆ เพราะว่าเป็นผ้าที่แบบหนา หนากว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ค่ะสำหรับ ตัวเครื่องนะคะ ก็ หนักอยู่ประมาณนึง ก็คือไม่หนักมากนะคะ แต่ว่าถ้ารีดนานๆก็อาจจะปวดแขนได้ ตัวนี้รีดยากมากเลย โอเคนะคะ หลังจากที่เราทดสอบกับผ้าทั้งสองตัวนี้นะคะ ตัวสีฟ้านะคะ ก็เป็นผ้าที่บางกว่า ก็จะ รีดประมาณสัก สอง สอง อะไรเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย สองกล่องเนี่ยน้ำสองหลอดเนี่ยนะคะ ก็จะเรียบ แต่สำหรับผ้าตัวนี้นะคะ ผ้ามันจะหนากว่า ก็จะแบบ ใช้เวลารีดนาน แล้วก็ค่อนข้างไม่เรียบนะคะ ก็อาจจะปวดแขนได้เพราะว่าค่อนข้างแบบหนักนิดนึงนะคะ ก็สรุปโดยรวมนะคะ สำหรับตัวเองก็เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับผ้าที่บางๆนะคะ ที่แบบ เราอาจจะ ไม่ต้องแบบต้องการความเรียบมากนะคะ แต่ถ้าสำหรับผ้าหนาๆก็ คิดว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบมีผ้าแบบบางๆ แล้วก็ พกพาไปแบบต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ถ้าผ้าหนาๆก็อย่างที่บอกค่ะ อาจจะไม่เหมาะจริงๆ ค่ะ วันนี้ก็รีวิวเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย